เราจะหนาวไหมหนาวไหม
ไม่หนาว
สนุกไหมสนุกไหมสนุกไหม
สนุก
สนุกมากไหม
มาก
อะไรเต้นท่าให้ให้ให้แล้วดูนี่ให้แล้ว
เล่นต่อเลยดีกว่าก่อนที่กูจะมา
เหรอ โอเคโอเคกูอยู่หลังบ้านแล้ว
ฮะ
กูอยู่หลังบ้านแล้วกูอยู่หลังบ้านแล้ว
อะไร
กูอยู่หลังบ้านแล้ว
อะไรนะ
กูอยู่ข้างหลังบ้านเราแล้ว กูมาแล้วกูบอกให้เราไปได้แล้ว ไปยังไงอะไรอะ
ยัง
เดี๋ยวก็โดนเอ็ดอีกไม่เล่นไปฉีดบานนะเดี๋ยวเปียกอันนะ
ครับ
ครับ
นี่หนูจะเก็บของกลับบ้าน
โอเคโอเคของเราเปล่าถ้าของเราเอากลับถ้าของเราไม่ต้องเอากลับนะไม่ได้นะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาแจ้งความตำรวจจับนะ เอาแต่ของเรากลับ
ของหนูไม่เคยมีแบบนี้
ก็ไม่ต้องเอาไม่ใช่ของเราห้ามเอากลับดิเอาแต่ของเรากลับแต่เขาว่าเอา
เจ้าของหายไปไหนอะ
ของของบ้านพี่อังเขาของบ้านป้าอังเขา เออของลูกเขาเดี๋ยวโดนตำรวจจับ ไม่เตไม่ใช่ของเราเราจะไปเอาได้ไงเดี๋ยวเราค่อยซื้อก็ได้
นี่แหละนี่แหละนี่แหละขอยืมเล่นก่อนนะ
ตัวกูเออเยอะได้ยืมเล่นไปก่อนได้เลย
นี่แหละนี่นี่นี่ที่สุดถาวร
อะไรนะ
เล่นที่สุด
คืออะไร
ฮะ ทำร้าน
ไม่ยอมกิน อะไรนะ เอามาไม่ได้เอามา